สวัสดี สวัสดี วันนี้อากาศกำลังดีออกมากินข้าวข้างนอก ก็เลยจะมาพูดคุยอัปเดตกันสักเล็กน้อย รู้งี้ลืมเอาไมค์มา ไม่เป็นไรเนาะ ก็คือจะอัปเดตเรื่องที่ว่า เปลี่ยนชื่อเพจ จาก WasiBewPlayGames เป็น WasiBewPlayGames ซึ่งเมื่อก่อนอะเคยตั้งชื่อนี้มาแล้วครั้งนึงแหละ ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเพจสิ เปลี่ยนชื่อทุกช่องทางเลย ทั้ง ทุกบ้านเลย บ้านแดง บ้านดำ บ้านฟ้า ทุกอันเราเปลี่ยนหมดเลยนะ เปลี่ยนเป็น WasiBewPlayGames หมดเลย เพราะว่าเราจะลงแต่คอนเทนต์เกมอย่างเดียวแล้ว ส่วนพวก vlog ประจำวันท่องเที่ยว อัปเดตชีวิตนู่นนี่นั่น รีวิว พูดคุยเมาท์มอย หรือเรียนภาษาจีนอะไรพวกเนี้ย จะลงที่ช่อง WasiBewVibe WasiBewPlayGames แล้วก็ VIBE Vibe มันก็จะลงเป็นเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันมากขึ้น lifestyle มากขึ้น แต่ทีนี้เกมจะลงแต่เกมอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าอัลกอริทึมของระบบเนี่ย ของทางทุกบ้านเลยนะ ทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ย เขาก็จะดันคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบ ถ้าเราทำคอนเทนต์ไหนเยอะ มันก็จะดันคอนเทนต์นั้น อย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าทำหลายๆอย่างเนี่ย ทำให้อัลกอริทึมมันรวน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย ถูกปิดกั้นการมองเห็น นั่นแหละ ก็เลยอยากจะมาแจ้งอัปเดตซะหน่อย สำหรับใครที่รอดูพี่เล่นเกมก็เจอกันเหมือนเดิมที่แอปแดงแอปดำนะจ๊ะ ก็เหมือนเดิมทุกอาทิตย์แหละ อาทิตย์หนึ่งกี่วันก็แล้วแต่ feel ส่วนใหญ่จะประมาณ 2-4 วันนะคะ พฤหัสถึงอาทิตย์ แต่ถ้าอาทิตย์ไหนขี้เกียจหน่อยก็จะเหลือแค่เสาร์อาทิตย์ <laughs> แล้วก็ ใครอยากจะไปดูพี่เรียนภาษาจีน ด้วยตัวเองเว้ย feel ASMR เพราะว่าพี่อาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ เพราะว่าตั้งใจเรียนมาก ก็แวะไป แอบดูพี่ได้ที่ WasiBewVibe นี่ขึ้นช่องทางมาตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า ขึ้นช่องทางบนหน้าตัวเอง แล้วก็ใครอยากดู lifestyle พูดคุยเมาส์มอยไปเที่ยวเหมือนกันช่อง WasiBewVibe เหมือนเดิมที่แนะนำไปเมื่อกี้นะจ๊ะ นี่เด้งได้ด้วย เด้งได้ด้วย <laughs> ตามนั้นนะ กินข้าวดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ Black Canyon ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ แต่ว่าของเขาอร่อย รับรอง Black Canyon ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ในส่วนของปูนั้นก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนั้น น้ำผลไม้รวมนั้น ชาดิ ชาผลไม้รวม ปีกไก่ บาร์บีคิว และแน่นอนว่าข้าวผัดปู
บอกว่าตั้งแต่ว่าที่ตัวจะบุ่มๆเลย แต่ว่า อาการไข้ขึ้นนิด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 แล้วตอนนี้
ก็ปวดจนไข้ขึ้นอะแต่บอกว่าอะไร ไหว ไม่งั้นบิวป่วย21 องศานิดหน่อยก็ตาย